อันนี้เป็นข้อสอบเก่าปี 60 นะพี่จะดูปีใหม่ เพราะว่าปีใหม่ๆนะเป็นภาษาอังกฤษล้วนหมดแล้ว อ่ะ ปี 60 เนี่ย เขาบอกว่า during the steady state operation gearbox steady state operation gearbox ก็คือเป็นกระปุกเกียร์หนึ่งที่มัน steady ก็คืออุณหภูมิมันไม่เปลี่ยนตามเวลานะ ถ้าเป็น unsteady อุณหภูมิอาจจะเปลี่ยนตามเวลา มี 60 กิโลวัตต์ to the input shaft input shaft คืออันนี้ ยัดเข้าไปเป็น 60 กิโลวัตต์ deliver power for the gearbox and the system the rate of energy transfer by convection มีการถ่ายเทความร้อนโดย heat convection จริงๆ อันนี้คือวิชา heat transfer อ่ะ เผอิญพี่สอนอยู่พอดี ก็เลยไม่ยากมากนี่ heat convection convection คือการพาความร้อน สูตรไอเนี้ยจริงๆ มันก็คือวิชา heat transfer แต่เขาให้สูตรมาก็ไม่ได้ยากอะไร TB ก็คืออุณหภูมิที่ base ที่ฐาน TF อุณหภูมิ fluid ซึ่งโจทย์ให้มาแล้ว TF 30 นะ ค่า H เป็นสัมประสิทธิ์การพาความร้อนเป็นค่าคงที่ H 171 A คือพื้นที่ผิว ซึ่งพื้นที่ผิวเนี่ย outer surface เนี่ย โจทย์ให้มาแล้ว 10,000 ตารางเซน ก็ TB อุณหภูมิที่ base 37 TF อุณหภูมิข้างนอก 30 ก็รู้เกือบหมดทุกอย่าง Is the temperature surrounding evaluate จงหา the heat transfer rate คือ Q dot คืออีก้อนเนี้ย Q dot เนี่ยเป็นเท่าไหร่ and the power delivered to the output shaft คือ W out ตัวนี้ เพราะฉะนั้นระบบจริงๆแล้วอันเนี้ยเป็นหน้าตาแบบนี้ มี W in เข้ามา 60 กิโลวัตต์ มี W out ออกไป นี่คือ W in เป็นหน่วยกิโลวัตต์ มันก็คือ dot นั่นเอง หน่วยจะเป็นกิโลวัตต์นะ หรือกิโลจูล per sec แล้วก็มี W dot out ที่โจทย์ถาม แล้วก็มี Q dot ตรงนี้หน่วยเป็นอะไร ไม่บอกหน่วยด้วยนะชิบหาย จริงๆมันคือหน่วยวัตต์ หน่วยวัตต์ เพราะว่า H เนี่ย ไล่ตามทีละตัวนะ H เป็นหน่วยวัตต์ต่อตารางเมตร คูณเคลวิน A พื้นที่หน่วยเป็นตารางเมตร TB ลบ TF คือหน่วยองศาเคลวิน เอ้ยไม่มีองศาเป็นหน่วยเคลวิน เคลวินตัดตารางเมตรตัดเหลือหน่วยอะไร หน่วยวัตต์นั่นเองนะ Q ตัวนี้หน่วยเป็นวัตต์ เดี๋ยวก็แค่เปลี่ยนให้มันเหมือนกันเฉยๆ ไม่ยากไม่ยาก เพราะนั้นก็ไปหา Q มาก่อน ซึ่งข้อนี้จริงๆ แม่งโคตรง่ายเลยนะ ก็แค่อะไร แทนค่าสูตรแล้วออกเลย จริงๆ มันคือสูตรมันคือ TS ลบ TT อันนี้แกใช้ TB ลบ TF H คือ 171 AS พื้นที่ผิว 10,000 ตารางเซน หลายคนพลาดตารางเซนเนี่ย มันต้องเป็นเซนติเมตรกำลัง2เซนติลบ2กำลัง2กลายเป็นลบ4 TB 37ลบ30 TF ได้ Q dot ออกมาเป็นคำตอบข้อ A นั่นเอง 17 171คูณ10,000คูณ10ยกกำลังลบ4คูณ71197 หน่วยเป็นวัตต์ทำให้เป็นกิโลวัตต์ซิจะได้บวกลบกับเขาได้หารด้วย 1,000 กลายเป็น 1.197 นั่นเอง กิโลวัตต์ ได้คำตอบแล้ว 1 อัน แล้วคราวนี้เรามาคิดตรงนี้ System Boundary ตรงนี้ แล้วใช้ E in ลบ E out ใช้ first law เท่ากับ delta E system แล้วต้องสมมุติว่า delta E system เป็น0นั่นเอง ไม่มีการหลงเหลือพลังงานอยู่ในระบบนะ เพราะถ้ามีเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย <laughs> มึงทำไม่ได้แน่นอน มันจะเหลือแค่ E in เท่ากับ E อะไร E out เพราะ delta U เราไม่รู้ว่า E พลังงานที่หลงเหลือภายในระบบเป็นเท่าไหร่ สมมติว่าให้มันไม่เหลืออะไรอยู่เลยนะ E in ก็ประกอบด้วยอะไร พลังงานที่ไหลเข้ามีอะไร W dot in มา อันนี้เราก็เติม dot เข้าไปเฉยๆ เพราะมันหน่วยเป็นอะไรกิโลวัตต์ต้องมี dot in มี dot มี W in ตัวเดียว out เนี่ยมี 2 ตัวมี W dot out กับ Q out Q convect ก็บวกเข้าไป งั้น out มี 2 ตัวบวกเข้าไป W in 60 กิโลวัตต์ W out คือตัวที่เราต้องการบวก Q คือ 1.197 เพราะฉะนั้นจะได้ W dot out เท่ากับเท่าไหร่ 60ลบ1.197 58.803 กิโลวัตต์นั่นเอง เนี่ย เสร็จแล้วข้อนี้คือพลังงาน เพราะฉะนั้นมันจะมีส่วนหนึ่งพลังงานที่สูญเสียไปเข้ามา 60 กิโลวัตต์ แต่เอาออกไปเหลือแค่ 58 เพราะมันบางส่วนมันสูญเสียไปแล้วเป็นความร้อนนั่นเองนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอัตราทดด้วยหลายๆอย่าง แต่เขาไม่ได้ให้พวกอัตราทดไม่ให้พวกเกียร์มาก็ไม่ต้องไปซีเรียส ก็แค่นี้แหละนะ อันนี้ก็คือข้อ B ที่เขาถาม ข้อ 2 นี้ไปทำเองเหมือนข้อสอบเก่าน่ะเหมือนที่สอนไปนั่นแหละ อันนี้ <laughs> เหมือนโจทย์หนังสือที่พี่สอนเลยเหมือนเดะเลยอะดึง partition ออกแล้วอีกฝั่งเป็น evacuate ใช่ป่ะ เดี๋ยวเฉลยให้ดูกันแหละเขาบอกว่า insulate container เป็นอะไร container อันนึง insulate ด้วยหุ้มฉนวน แบ่งเป็น two part สองฝั่ง โอ้เฮียโจทย์ก๊อปมาเลย one part หนึ่งด้านบรรจุน้ำ2กิโล เป็น compressed liquid อุณหภูมิ 50 ความดัน 50 กิโลปาสคาล อีกฝั่งหนึ่งเป็น evacuate คือฉนวน เอ้ยไม่ใช่ฉนวน สุญญากาศ สุญญากาศ The partition is removed ดึงแผ่นออก e water นี่กระจายไปอีกฝั่งหนึ่ง Determine the final pressure ถามหา P สุดท้าย and the volume of the container V ปริมาตรของถัง ถ้า final temperature state ที่ 2 อุณหภูมิ T2 เป็นเท่าไหร่ โจทย์ให้มา 40 องศา อันนี้ P1 โจทย์ให้มาเท่ากับ 50 กิโลปาสคาล T1 เท่ากับ 50 องศา ให้มวลด้านนี้มา M1 เท่ากับ 2 กิโลกรัม จริงๆ มันแบ่งเป็น A กับ B นะ part A กับ part B ถ้าเป็น 2 อัน แล้วดึงมารวมกันเนี่ย 1 ไป 2 เนี่ย V คงที่แน่นอน ปริมาตรคงที่ แต่มันคือของถังใหญ่นะ ของถังใหญ่ ก่อนอื่นเลยเราก็ตั้ง first law มาก่อน E in ลบ E out เท่ากับ delta E system เป็น Q in บวก W in ลบ Q out บวก W out เท่ากับ delta U Q in Q out ตัดเพราะโจทย์บอกเป็น insulate W in ไม่มีใบพัดไม่มีขดลวด ตัด W out rigid tank เป็น0อ้าวไม่เหลือหาอะไรเลย delta U ก็คืออะไร แบ่งเป็นของ 2 ถัง delta U A บวก delta U อะไร B ซึ่ง EB เนี่ยเป็น evacuate ไม่มีหาอะไรเลย เป็น0ก็เหลือ delta U A ซึ่ง delta U A มันคือ M U 2ลบ U 1ถูกไหม M ย้ายไปหาร 0 ก็ได้ 0 มันก็จะได้ U 2เท่ากับ U 1นั่นเอง เพราะฉะนั้นเรารู้ P รู้ T เนี่ยเป็น compressed liquid เนี่ย U 1ก็คือ U อะไร UF at อุณหภูมิเท่านั้นที่ 50 องศาได้ UF อ่ะ แล้วก็ U 2เท่ากับ U 1เพราะฉะนั้นรู้ U 2รู้ T 2เปิดตารางได้ไหม เปิดได้ fix state ได้อยู่แล้ว เอา T ที่ 40 องศาใช่ไหม ไปดูว่าอะไร UF เท่าไหร่ UG เท่าไหร่ถูกปะแล้วก็ดูว่าเป็น state ไหน ถ้าเป็น mixture ก็เอา U ไปหา F ไอ้ U ไปหา X เอา X ไปหา V เล็กเพราะพี่ทำไมต้องหา V เล็กอ่ะ ก็นี่ต้องหา V เล็ก 2 ออกมา เพราะ state ที่ 2 เนี่ย มันคือถังเต็มและถังใบใหญ่ แล้ว M1 กับ M2 เนี่ย MA เนี่ยโจทย์บอกเป็น 2 กิโล มันก็จะเท่ากับ M2 นั่นเอง จริงๆ M2 อ่ะ มันเท่ากับ MA บวก M แหละ MB แต่ MB เป็นอะไร เป็น0ว่าเป็นสุญญากาศไหม M2 ก็คือเท่ากับ MA เลยก็คือ 2 กิโลมันรู้ M2 2 กิโล รู้ V เล็ก 2 ก็ไปเข้าสูตร M เท่ากับอะไร V ใหญ่ส่วน V เล็ก 2 เราก็จะได้ V ใหญ่ 2 ออกมาเป็นคำตอบข้อนี้นั่นเองนะ แล้ว fix state ปุ๊บเนี่ยดูว่าเป็น state ไหน 2 3 4 เป็น state ไหนเราก็ไปดูว่าความดันเท่าไหร่ เหมือนในหนังสือเลยนะลองไปดูในหนังสือเดี๋ยวทำข้อนี้ให้ดู คุ้นจังวะ อันนี้บอกว่า frictionless piston cylinder frictionless piston cylinder ถ้าเจอคำว่า frictionless นะ โดยส่วนใหญ่ความดันจะคงที่ คือไม่มีแรงเสียดทานไง M 0.85 เป็น sat liquid P1 Now heat transfer until volume inside double โอ้โห ชัดเจนเลย โจทย์เหมือนในชีตเลย volume double ก็คือ V 2 V ใหญ่ 2 เท่ากับ 2 V ใหญ่ 1 มาแล้ว P 2 ก็เท่ากับ P 1 ก็คือ 900 กิโลปาสคาล Determine the boundary work ถามหาแค่ W out ทำไมเหมือนกูเฉลยไปแล้ววะ ใช่ปะเหมือนพี่เฉลยไปแล้วเลยอะ เออ เฉลยในห้องไปแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ช่างมัน งั้นถามหา boundary work แค่ W เลย W out ก็มันคือสูตร P delta อะไร delta V ความดันคงที่ ก็คือ P V 2ลบ V อะไร V 1มึงก็ไปหา V 1มา ก็จะได้ V 2เพราะ V 2มันคือ 2 V 1ความดันรู้อยู่แล้ว 900 sat liquid โอ้โห รู้ความดันรู้ว่าเป็น sat liquid V เล็ก 1 หาไงมันคือ VF ป่ะ จบเลย สายเข้าแป๊บนึงนะ ฮัลโหลครับ ครับผม น้ำเปล่ามีใส่ไว้นะครับ มีใส่ไว้แพ็คหนึ่ง มีนะครับ พี่ลองดูซ้ายมือแต่ว่ามีน้ำของผมด้วยส่วนหนึ่ง อ่ะ ต่อ อ่ะ V เล็ก 1 ก็คือ VF ที่อะไร 900 กิโลปาสคาลก็ไปเปิดมานะ แล้วก็ไปหา V ใหญ่จาก M เท่ากับอะไร V ใหญ่ส่วน V เล็ก เออ M รู้อยู่แล้วนี่ 0.85 ใช่ป่ะ V ใหญ่เราก็จะได้ เราเปิด V เล็กมาได้แล้ว เราก็จะได้อะไรออกมา V ใหญ่ 1 ออกมา แล้ว V ใหญ่ 2 เท่ากับ2อะไร V ใหญ่ 1 จบข้อนี้นะข้อนี้เหมือนพี่เฉลยไปแล้ว ไอ้ประสิทธิภาพ 90% น่ะ แน่นอน อ๋ออันนี้โจทย์ผิด โอเค จะให้ดูอีกข้อหนึ่งไอ้ข้อ 1ของอีกปีหนึ่ง เออ ข้อนี้ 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 ข้อนี้เขาบอกว่าข้อ 3 นะ ข้อ 3 ของปีไหนไม่รู้ว่าอยู่ในเล่มข้อสอบเก่าลองเปิดหาดูที่มันเป็นบ้านอะ On a hot summer day, the air in an insulated room is circulated by 900 วัตต์ ก็มี 900 วัตต์ของตัวพัดลมอ่ะเนี่ยประโยคเดียวกัน 900 วัตต์ fan driven by 79% efficiency motor มีประสิทธิภาพ 79% The room contain 50 วัตต์ lamp นี่หลอดไฟ อันนี้ก็ถือเป็น W in นะ 120 วัตต์ refrigerator ถือเป็น W in เหมือนกันอัน W in มี 3 ตัวแล้วนะ Determine the rate of electric energy consumed when the all electric device are on ถามหาว่า W in ทั้งหมดเนี่ย ที่มัน generate ขึ้นมาเนี่ย กี่วัตต์ นั่นเอง จริงๆแล้ว W in เนี่ย ที่เป็น dot มันคือ W ของ lamp บวกกับ W ของ refrig ของ air บวกกับ W ของแฟน บวกกันทั้งหมดเลยนะ แต่เผอิญเนี่ย EW ของแฟนเนี่ย ประสิทธิภาพเนี่ย มันดันแค่ 79%เพราะฉะนั้น ไอ้ 900 วัตต์แฟนเนี่ย มันไม่ใช่ที่ออกมาจริงๆนะ บางทีเนี่ยจำสูตรประสิทธิภาพนะ W ประสิทธิภาพคือ W out ส่วนด้วย W in out ส่วน in อะคูณ 100%ประสิทธิภาพ 79%จริงๆ ข้อนี้ อี 900 วัตต์ fan driven by 79%เนี่ย ไอ้ 900 วัตต์เนี่ย โจทย์มันก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็น W in หรือ W out แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ย e 900 วัตต์เนี่ย ให้พี่เดาเนี่ย น่าจะเป็น W out ที่มันวัดออกมา มันคือของจริงที่ออกมาคือ 900 วัตต์ งั้นเราต้องหา W in เพื่อที่จะหาว่า electric energy เนี่ย ที่ consume เข้ามาเนี่ย เข้ามาเท่าไหร่ เหมือนกับเอามา 900 วัตต์ แต่ in น่ะต้องมากกว่านั้น เพราะประสิทธิภาพมันไม่ 100% มันต้องเสียค่าไฟแพงขึ้นอ่ะ เอาง่ายๆ แต่ก็แล้วแต่ความหมายของคนออกโจทย์นะ แต่ถ้าให้พี่เดามันอี 900 วัตต์น่าจะเป็นที่มันเอาออกมา หรือแกอาจจะจงใจว่า 900 วัตต์คือ W in ก็ได้ คือยัดเข้ามา 900 วัตต์เลย แล้วที่เอาออกไปเนี่ย ประสิทธิภาพมัน 79%มันก็ไม่เต็มอ่ะ ไม่เต็ม 900 วัตต์ มันก็มองได้ 2 แง่ แง่ที่ 2 ก็คือ W in คูณ 100% 79% W out ไม่รู้เท่าไหร่ ส่วน W in ก็คือ 900 ก็จะได้ W out ออกมา เดี๋ยวไปดูคำถามอีกทีเพื่อความแน่ใจคูณ900 711 คราวนี้โจทย์เขาถามอะไรเพื่อที่จะประกอบกับการเดานะ ด้านนี้ก็เป็น 7 9 900 หาร 0.79 1139 อ่ะแล้วเราจะเลือกอันไหนไปแทนในสูตร W in ทั้งหมด โจทย์ก็ถาม determine the rate of electrical energy consumed when all of these electric devices are on เขาถาม electric energy เนี่ยที่ consume ก็คือที่ใช้อะที่มันใช้จริงๆอะคือค่าไฟอะเป็นเท่าไหร่นะอีก900 วัตต์แฟนเนี่ย ให้พี่เดาเนี่ย มันก็คือ W ที่มันเอาออกมา แล้วเขาถาม consume ก็คือค่าไฟที่มันดูดมาจริงๆอะมันต้องดูดมากกว่า 900 วัตต์ ให้พี่เดา พี่ว่ามันคือ W in อันนี้ มันจะแพงขึ้น ค่าไฟมันจะสูงขึ้น อันนี้ 50 บวก 120 บวก 1139.24 นั่นเอง ก็จะได้ W dot in ออกมาเป็นคำตอบนะ ก็บวกเอา เดี๋ยวไปดูไอ้ข้อนี้ ข้อที่เคยสอนไปแล้วแหละ เนี่ย อย่างข้อนี้ ประสิทธิภาพมอเตอร์เนี่ย 90% power by 2 กิโลวัตต์ มีประสิทธิภาพ 90%แสดงว่าอันเนี้ยคือยัด W in เข้าไป 2 กิโลวัตต์ แล้วประสิทธิภาพ 90%เนี่ย หมายความว่าที่เอาออกมาจริงๆอ่ะ มันไม่ถึง 2 กิโลวัตต์ มันไม่ถึง 2 กิโลวัตต์ แต่เนี้ยคือเขาใส่ไฟเข้าไป 2 กิโลวัตต์ แต่ออกมาจริงๆอ่ะไม่ถึง แต่อี 900 วัตต์ของอีหลอดไฟข้อเมื่อกี้อ่ะเลยเนี่ย driven อะ driven by คือ out อะ driven by 79% แต่ก็ถามเป็น consume ไม่รู้ว่ะ อันนี้ให้พี่เดาพี่ว่าน่าจะเป็นแบบเนี้ยนะ โอเค ก็จะเป็นข้อสอบเก่าที่แบบแปลกๆหมดแล้ว ที่เหลือก็จะเป็น first law ซะส่วนใหญ่